สวัสดีครับผมนาคราชสายมงคลคนเมืองช้าง นาคราชเมืองสุรินทร์คนเก่าคนเดิมเว้าภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับมาแล้วครับมื้อนี้กับผมเอาแนวทาง หวยมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับเป็นหวยงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ มาให้วิเคราะห์กันครับหวยของกับผมเองครับ น้อมนาคราชครับนอน้อมนาคราช นอน้อมนาคราช จังหวัดก่อนเนาะครับเนาะงวดก่อนผมก็เอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับคือนี่ครับ ผมจับให้พี่น้องคือแปด แปด สาม เก้า สาม เก้า แปด หก เจ็ดเนาะครับเนาะผมบ่ได้จับเก้าสองให้ครับนี่เก้าสองครับก็ถือว่าเข่าอยู่ครับผมแต่จับบ่ถูกเนาะครับเนาะ งวดนี้ก็ตามกันไหมครับผมตามกันไหมว่าสิเป็นแบบใดครับสิจับถูกบ่ งวดที่แล้วก็พลาดไปเนาะครับเนาะเก้าสองอยู่ตรงนี้ครับผมจับไปจับไปแต่แปดสามเก้าสาม หกเจ็ด เก้าแปดเก้าสองก็บ่จับเอาเนาะครับเนาะเสียดายครับเสียดายก็ถือว่าเข้าอยู่ครับแต่ว่าจับบ่ถูกครับเอางวดนี้มาเบิ่งใหม่ครับผม งวดนี้ งวดนี้สูตรของผม สูตรหวยมันสิมี มีหกครับ มีหก มีหก มีศูนย์ มีเจ็ด หกมีศูนย์มีเจ็ด มีสอง มีห้า มีแปด หกตัวคือเก่าครับ มีสูตรมีหกตัวเหมือนเดิม จับเลนครับจับเลนที่ผมชอบนะครับที่ผมชอบจับเลนนะครับ เด่นเด่นเด่นศูนย์ครับ ไอ้วันนี้เด่นเด่นศูนย์กับเด่นเจ็ดครับเด่นศูนย์กับเด่นเจ็ด ส่วนจับจับให้เล่นครับจับจับชอบชอบแบบแบบส่วนตัวนะครับนะ จับชอบแบบส่วนตัว ส่วนตัวหก ศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ด สอง เจ็ดแปด คือผมชอบแบบดูว่างวดนี้ผมจะจับถูกบ่ครับผมจะจับถูกบ่ ส่วน สองตัว สองตัวผมจะจับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ วิเคราะห์กันเนาะครับเนาะหากผู้ไปชอบตัวใดก็จับไปเองเด้อครับหวยผมเฮ็ดให้แล้วครับผมผมชอบศูนย์เจ็ด แปดเจ็ด หกเจ็ด หกห้า อย่าลืมเลยครับหก หกกับเก้าตัวเดียวนะครับหกกับเก้าตัวเดียวครับ หกกับเก้าตัวเดียวก็ อาจจะเป็น เก้าเจ็ดก็ได้ครับเก้าเจ็ด เก้าห้าก็ได้ครับนี่คือ กันไว้เด้อครับ กันไว้ อืม พี่น้องชอบตัวใดก็เอาไปเบิ่งเอาไปวิเคราะห์เอาไปศึกษาเอาเนาะครับเนาะเอาไปคิดเอาครับแค่เป็นแนวทางครับผม งวดที่แล้วผมจับให้บ่ถูกครับงวดนี้กับพี่น้องก็ ลองจับเบิ่งครับว่าสิเป็นแบบใดครับส่วนสูตรสามตัวสูตรสามตัวผมชอบ ผมชอบชุดนี้ครับผมชอบชุดนี้แห้งครับผมกะว่าหวยมันออกสูงงวดที่แล้วออกสูงเนาะครับเนาะเก้าสองเก้าหนึ่งก็ถือว่าสูงครับ ผมว่างวดนี้อาจจะอยู่ต่ำๆครับอยู่อาจจะอยู่ต่ำๆครับคือศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดประมาณนี้ครับหลักศูนย์หลักกลางๆครับศูนย์เจ็ด หกเจ็ดหกห้าประมาณนี้ครับเนาะพี่น้องชอบก็ ตัวใดก็จับเอาเด้อครับมีหกมีศูนย์มีเจ็ดมีสองมีห้ามีแปดครับสูตรของกับผมเองครับนอน้อมนาคราชผิดถูกขอโทษขออภัยครับผมก็บ่ได้ฮู้ว่าหวยมันสิออกตัวใดเนาะครับเนาะนี่เป็นแค่แนวทางเป็นแค่สูตรซื่อๆครับเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับผมนี่ครับสูตรของผมก็นี่ คือผมเฮ็ดให้มาแล้วครับสูตรมี มี มีหกมีศูนย์มีเจ็ดมีสองมีห้ามีแปดครับเด่นศูนย์กับเจ็ด สูตรสูตรสามตัวผมจับให้หกศูนย์เจ็ดสองเจ็ดแปดแล้วก็สามเอ้ยสองตัวก็ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดหกห้าครับเจ็ดตัวนี้ก็ ที่ผมกั้นไว้คือเก้าเจ็ดกับเก้าห้าครับเพราะว่าเลขหก กับเลขเก้ามันตัวเดียวนะครับเนาะพี่น้องก็จับวิเคราะห์เอาครับนี่หวยของผมให้มาเป็นแบบนี้ครับส่วน เลขธูปนะครับเนาะ เลขธูป เลขธูปที่ผมให้ไปงวดที่แล้วครับ มันแปดห้าหกแปดห้าหกมันบ่ออกมันบ่ออกงวดที่แล้วครับแต่งวดนี้ก็มีคือเก่าครับมีมีแปดมีห้ามีหกอะพี่น้องก็อย่าลืมเด้อครับเด้อแปดห้าหกเลขเลขธูปไอ้ไข่ครับเลขธูปไอ้ไข่ผมได้มาจากวัดสว่างอารมณ์ที่ผมเคยลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับหวย งวดที่แล้วผมก็ ให้ ให้แบบนี้เนาะครับเนาะนี่ผมเรียกแบบนี้ครับผมก็จับให้จังสี่ครับแต่มันมาออกจุดนี้ครับเก้าสองผมบ่ได้จับให้ครับ จับแต่เก้าสามครับเก้าสองบ่จับเนาะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ครับพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เอาครับ หวยก็นี่ครับมันมันเข้าเข้าสู่งวดนะครับ ผมตามตามเตเบิ่งก็เข้าสู่งวดครับ แต่ว่าจับบ่ถูกนะครับเนาะ จับบ่ถูก เข้าทุกงวดครับ จับบ่ถูกครับ อยู่ที่ว่า มันจะอยู่ในจุดใดครับ พี่น้องก็จับเอาเองด้วยครับเนาะเป็นแค่แนวทางซื่อๆครับ ผมก็บ่มีหยังหลายก็เอามาแบ่งปันให้ครับหวยหวยของผมเองครับบ่ได้เอาของคนอื่นมาให้ นี่ครับ ศูนย์หกเจ็ด สองห้าแปด เด่นศูนย์เด่นเจ็ด กับสามตัวหกศูนย์เจ็ดสองเจ็ดแปด สองตัวคือศูนย์เจ็ด แปดเจ็ดหกเจ็ดหกห้าครับพี่น้องก็ชอบตัวใดจับเอาครับเลขในสุดนี่มีหกตัวครับแต่ว่าเลขมีหลายตัวครับจับถูกก็ถูกครับจับบ่ถูกก็ คือบ่ถูกคืองวดที่แล้วล่ะครับคือจับบ่ถูกเนาะครับเนาะนี่เห็นบ่งวดที่แล้วจับให้ จับให้พี่น้อง แปดแปดสามเก้าสามเก้าแปดหกเจ็ดเนาะครับเนาะเก้าสองกันบ่จับ ก็ถือว่าเสียดายครับ เสียดายมื้อนี้ก็ เอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางครับชอบตัวใดก็จับเอาเด้อครับพี่น้อง ผมบ่ได้ฮู้เด้อครับว่ามันสิออกตัวใดครับ สำหรับมื้อนี้กับผม ก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะเอาแค่แนวทางมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับมื้อนี้ก็วันที่ วันที่หกเนาะครับเนาะวันที่หกแล้วหกสิงหาคมแล้วครับลงให้ก่อนครับผมสูตรหวยของผมครับลงให้ก่อนเลยเอาไปวิเคราะห์กันครับเอาไปเฮ็ดกันบ้านเอาไปคิดเอาเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้กับผมนาคราชเมืองสุรินทร์นาคราชสายมงคลคนเมืองช้างก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้ครับผม ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนจงมีแต่ความสุขความเจริญให้พบผ่านแต่สิ่งดีๆเงินไหลนองทองไหลมาค้าขายร่ำรวยถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสุผู้สุคนครับขอให้พี่น้องสุผู้สุคน ถูกหวยเด้อครับเด้องวดนี้วันที่สิบหกครับสิงหาคมนี้สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ